กลับเข้าสู่ บทเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ เจ็ด นะคะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง Union ต่อจากเรื่องก่อนหน้านั้นก็คือเรื่อง Intersect นะคะ วันนี้จะเป็นเรื่อง Union Union คืออะไร มาดูที่บทนิยามแรกกันก่อนนะคะ บทนิยามของเขาเขาบอกว่า A Union B ประกอบไปด้วยสมาชิก X โดยที่ X เป็นสมาชิกของ A หรือ X เป็นสมาชิกของ B สังเกตว่าคำเชื่อมภาษาไทยเนี่ยใช้คำว่าหรือนะคะ ก่อนหน้านี้ intersect เนี่ยใช้คำว่าและ ก็คือ intersect เนี่ยต้องเป็นทั้งสมาชิกของ A และเป็นทั้งสมาชิกของ B แต่ถ้าเป็น union เนี่ยเขาจะใช้คำว่าหรือ ก็คือ X เป็นสมาชิกของ A หรือ X เป็นสมาชิกของ B หรืออาจจะเป็นของ หรืออาจจะเป็นสมาชิกของทั้งสองเซตก็ได้ ทีนี้ มาดูคำสรุปให้นะคะ ครูสรุปให้ว่า A union B เนี่ยเป็นการเอาสมาชิกมาเขียนรวมกัน คล้ายๆกับ การบวกเอามารวมกันเลย สมาชิกจากเซต A สมาชิกจากเซต B เอามาเขียนเรียงกัน แต่ถ้าสมาชิกตัวไหนซ้ำกัน เราก็จะเขียนแค่ครั้งเดียว ทีนี้ตรงกับคำว่าหรือ เช่น เซตของนักเรียนที่ชอบอ่านนิยาย หรือชอบดูซีรีส์ ทีนี้ คำว่าหรือเนี่ยกับคำว่าและแตกต่างกันยังไง คำว่าและก็คือเอา ก็คือต้องเป็นคนที่ชอบทั้งสองอย่าง แต่ถ้าคำว่าหรือเนี่ยชอบอย่างเดียว หรือชอบอย่างเดียวอ่านนิยายอย่างเดียว ดูซีรีส์อย่างเดียว หรือจะเป็นคนที่ชอบทั้งสองอย่างก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่าหรือจะเป็นจำนวนที่กว้างกว่านะคะ ทีนี้มาดูแผนภาพเวนออยเลอร์ แผนภาพเวนออยเลอร์เรื่อง intersect เนี่ย intersect เนี่ยจะเอาส่วนที่ซ้ำกันใช่ไหม จะเป็นส่วนเล็กๆ ตกวงกลมตรงกลางที่ครูเรียกว่าหมากแซล แต่ถ้าเป็น union เนี่ยเขาจะเอาทั้งหมดเลยในวงกลม ซึ่งวงกลม A กับวงกลม B วงกลม A หมายถึงอ่านนิยาย วงกลม B หมายถึงดูซีรีส์ เราจะเอาทั้งหมดเลยในบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นคำว่าหรือก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ ก็เลยจะเยอะกว่า intersect นิดนึง ทีนี้วิธีจำ วิธีจำ intersect คืออะไร พอจำได้ไหม อ่า sec ซ้ำและระบายตรงกลาง อันนี้คือ intersect sec ซ้ำและระบายตรงกลาง ทีนี้ union ก็จะเป็น union รวมหรือระบายทั้งหมด union รวมหรือระบายทั้งหมด โอเคนะ ถ้าเราท่องก็จะเป็น sec ซ้ำและระบายตรงกลาง union รวมหรือระบายทั้งหมด โอเค แค่นี้ คำว่าหรือย้ำอีกรอบหนึ่งนะ เมื่อกี้ครูพูดไปแล้ว แต่พูดอีกรอบหนึ่งละกัน เพราะว่ามีรูปอีปอกับเซียวจ้านโผล่มา คำว่าหรือก็คืออย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างก็ได้ เช่น ครูเนี่ยชอบอีป๋อ เอาอีป๋อ หรือเอาเซียวจ้าน หรือเอาทีละคน หรือจะเอาสองคนพร้อมกันก็ได้ ไม่เกี่ยวแหละ อ่ะทีนี้ต่อเลยนะ เข้าสู่สาระ มาดูตัวอย่างนะคะ Union ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดเซต A กับเซต B มาให้ จงหา A union B อย่างที่บอกไปก็คือการ union ก็คือการเอามารวมกัน เพราะฉะนั้นเราจะเอาสมาชิกของเซต A กับสมาชิกของเซต B มาเขียนรวมกัน ได้อะไรนั้น อ่ะ นักเรียนก็นักเรียนคะ อย่างที่บอกไปเนาะ การดำเนินการระหว่างเซตมี union intersect complement ผลต่าง สี่ ชนิดนี้ เป็นการเขียนเซตขึ้นมาใหม่ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็ยังคงตอบแบบเซต เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมเขียนปีกกานะคะ A union B ก็เลยได้เซตของ ศูนย์ หนึ่ง มีสองตัวเขียนแค่ครั้งเดียว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม มีสองตัวก็เขียนแค่ครั้งเดียว สาม แล้วก็ห้า และเจ็ด เขียนคอมมาขั้นแต่ละตัวด้วยนะคะ เป็นอันเสร็จสิ้น ต่อไป ตัวอย่างที่สอง กำหนดเซต A เซต B เซต C มาให้ให้หา A union B union C เอาสามเซตมารวมกัน ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เพียงแค่ว่าเอาสมาชิกทุกตัวมารวมกัน แต่ถ้าตัวไหนซ้ำก็เขียนแค่ครั้งเดียว เพราะฉะนั้น A union B union C เท่ากับเซตของ หนึ่ง สอง กวาดตาเลยนะคะ ไล่ไปเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ มีสิบตัวนะคะ ต่อไปข้อนี้จะแตกต่างจากเพื่อนนิดนึงตรงที่ว่าเขาให้เป็นแผนภาพมาแล้วนักเรียนตอบ เขากำหนดแผนภาพมาให้ สังเกตว่าวงกลมเนี่ย วงกลม A วงกลม B วงกลม C วงวงกลม B เนี่ยเขาจะทับกับ A แล้วก็ C เนาะ ทีนี้จะมีสมาชิกที่ไม่ได้อยู่ใน A B C เลยก็คือ สอง หก แปด สิบ ทีนี้เขาให้หา A union B union C A union B union C คืออะไรก็คือระบายทั้งหมดถูกไหม ระบายทั้งหมด นักเรียนก็ระบายเลยอะ ถ้าสมมุติยังมองภาพไม่ออกเดี๋ยวครูระบายให้ดูก่อน บริเวณที่เป็นพื้นที่ area สีเขียวเนี่ย มีเลขอะไรบ้าง นักเรียนก็เอามาตอบได้เลย ตอบเซตของ หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด และเก้า อืม เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ง่ายมาก ทีนี้มาดูสมบัติสำคัญของ union กันบ้าง ครั้งก่อนเราพูดถึง intersect ทีนี้มาดูสมบัติของ union กันบ้างนะคะ ก็คล้ายๆกันแหละ แต่จะออกแนวตรงกันข้ามกันบ้างบางข้อ อย่างข้อแรก A union A ได้ A intersect ก็เหมือนกัน A sec A ได้ A A union A ก็ได้ A ต่อไปข้อที่สอง A union B เท่ากับ B union A อันนี้ก็คือสมบัติอะไรเอ่ย มันคือสมบัติสลับตำแหน่งหรือสลับที่นะคะ ต่อไปข้อที่สาม A union วงเล็บ B union C เท่ากับในวงเล็บ A union B union C ข้อนี้เขาเรียกว่าสมบัติการเปลี่ยนหมู่ สังเกตว่าทั้ง intersect และ union มีสมบัติสลับที่และสมบัติการเปลี่ยนหมู่ทั้งสองอันเลยนะ ต่อไป ข้อที่สาม โอ้ ข้อที่สี่ A union เซตว่าง เท่ากับเท่าไหร่ เอาเซตเซตว่างกับ A มารวมกัน เซตว่างไม่มีเนาะ ไม่มีสมาชิก แล้ว A มีสมาชิก ทีนี้เอาสองตัวนี้มารวมกันก็ต้องได้ A ถูกไหมคะ เขียน A ลงไป จากนั้น A union กับ universe ก็คือเซต A มารวมกับ universe เซต A เหมือนวงกลมวงหนึ่ง ส่วน universe เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆผืนหนึ่งเนาะ ทีนี้ถ้าเอามารวมกันนักเรียนว่าจะได้อะไร ได้ A หรือได้ universe แน่นอนว่าถ้ามารวมกันก็ต้องได้ตัวที่ใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นจะได้ universe แต่ถ้าเป็น intersect ถ้าเป็น intersect จำได้ไหม A sec B เออ A sec เซตว่างได้อะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก เฉลย ได้เซตว่าง อันนี้คือ intersect นะ ทบทวนนิดนึง แต่ถ้าเป็น A sec universe ล่ะ ตัวใหญ่กับตัวเล็ก sec กันต้องได้ตัวเล็กก็เลยตอบ A ตรงกันข้ามกับ union นะคะ union คือตัวเล็กกับตัวใหญ่รวมกันต้องได้ตัวใหญ่ ต่อไป ข้อที่ห้า เขาบอกว่า A เป็น subset ของ B อ่ะ เดี๋ยวครูวาดรูปให้ดูนะ A เป็น subset ของ B แปลว่า A ต้องเป็นวงกลมข้างในวงกลม B A เป็น subset ของ B ก็ต่อเมื่อ A union B แล้วต้องได้ B ชัดเจนว่า A ในรูปนี้ก็คือ A รวมกับ B ก็ได้วงกลม B ถูกต้อง ต่อไปข้อหก A เป็น subset ของ A union B และ B ก็เป็น subset ของ A union B คล้ายๆกับ intersect เหมือนกัน วาดรูปให้ดูนะคะ A union B เขาบอกว่าตัวแรกเนาะเขาบอกว่า A เป็น subset A ก็คือบริเวณนี้เป็น subset ของ A union B ก็คืออยู่ในวงกลมไหม เดี๋ยวระบายสีอีกรอบหนึ่ง ฟึบ A อยู่ข้างใน A union B ซึ่งใช่เป็น subset นะคะ แล้วอีกอันนึงเขาบอกว่า B เป็น subset ของ A union B ก็วงกลม B ก็เป็น subset ของสีฟ้าทั้งหมดเหมือนกัน ก็ถูกต้อง นักเรียนไม่ต้องจำนะคะ อย่างข้อพวกนี้มันเป็นสิ่งที่เราเห็นชัดเจนอยู่แล้ว แค่เราต้องลองวาดรูปดูถ้าเราจำไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อที่เจ็ด เขาบอกว่าถ้า B เป็น subset ของ A และ C เป็น subset ของ A จะได้ว่า B รวมกับ C แล้วย่อมเป็น subset ของ A ต่างฝ่ายต่างเป็น subset ของ A พอเอาไอ้เซตเล็กๆที่เป็น subset ของ A นั้นมารวมกันก็ยังคงเป็น subset ของ A เช่นภาพนี้นะ เดี๋ยวครูลองวาดให้ดู สมมุติอันนี้คือ B เป็น subset ของ A แปลว่า A ต้องใหญ่กว่า และ C ก็เป็น subset ของ A C เนี่ยอาจจะเป็นวงกลมที่ไม่ได้ทับกับ B หรือทับกับ B ก็มีค่าเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเอา B กับ C มารวมกันก็ยังคงเป็น subset A ก็คืออยู่ข้างใน A นั่นเองก็คือความจริง ทฤษฎีนี้อย่างที่บอกไปว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องจำนะคะ ต่อไปข้อที่แปดเขาบอกว่าถ้า A เป็น subset ของ B และ A ก็เป็น subset ของ C จะได้ว่า A เป็น subset ของ B union C A เป็นวงกลมเล็กๆ เป็นส่วนหนึ่งของ B แล้วยังเป็นส่วนหนึ่งของ C แสดงว่าวงกลม A ตรงนี้ต้องเป็นจุดที่อยู่ตรงกลาง หรือก็คือเป็นสมาชิกของทั้งเซต B แล้วก็เซต C ก็คือ A union B อาจจะเป็นรูปประมาณนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน เดี๋ยววาดให้ดู A ตัวนี้โอ้ยเป็น subset ใน B ก็แปลว่า B ใหญ่กว่า ทีนี้ A เป็น subset ใน C อาจจะเป็น C อีกวงหนึ่ง แบบนี้ โอ้ นี่ C แล้วเขาบอกว่า A เนี่ย วงกลม A ตรงนี้เป็น subset ของ B union C ซึ่ง B union C ก็คือทั้งหมดในสีฟ้า ซึ่งก็คือใช่อยู่แล้ว มันต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว จบแล้วนะคะ สมบัติข้อที่ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ย ไม่จำเป็นต้องจำ คือแค่เราจินตนาการภาพออกก็เข้าใจทฤษฎีสมบัติมันได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดที่เจ็ด อ่า ข้อที่หนึ่ง ถ้าสมมตินักเรียนอยากฝึกทำเนี่ย นักเรียนอาจจะหยุดคลิปไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ลองฝึกทำ พอทำเสร็จแล้วอาจจะมาดูเฉลยของครูต่อนะคะ ข้อที่หนึ่ง เขากำหนด universe มาให้คือ หนึ่งถึงสิบ กำหนดเซต A เซต B มาให้แล้วให้หา A union B พร้อมเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์ นำสมาชิกวิธีทำก็คือเอาสมาชิกของเซต A กับเซต B มาเขียนรวมกันก็คือได้อะไรเอ่ย เลขที่ออกมีหนึ่ง เอาเซต A หนึ่ง สาม ห้า กับ สอง ห้า สิบ มาเขียนเรียงกันนะคะ หรือไม่เขียนเรียงก็ได้ก็ไม่ว่ากันแต่เพื่อให้ตรวจทานง่ายๆก็จะได้เพื่อให้ครูตรวจง่ายนักเรียนก็ช่วยเขียนเรียงจากน้อยมาหามากให้ครูหน่อยนะ เป็นหนึ่ง สอง สาม ห้า สิบ อืม ทีนี้เขียนแผนภาพได้ยังไง นักเรียนก็เริ่มเขียนจากตัวที่มันอยู่ตรงกลาง ก็คือตรงที่มันซ้ำกัน ระหว่างเซต A กับเซต B มีไหมซ้ำกัน คือเลขห้านั่นเอง เซต A จะเหลือเลขหนึ่งกับสาม ห่างๆกัน เซต B เหลือเลขสองกับเลขสิบ ทีนี้ข้างนอกวงกลม A กับ B มีเลขอะไรบ้าง มีหนึ่งที่เรายังไม่เขียน หนึ่ง สอง สาม มีสี่ หก เจ็ด แปด เก้า นั่นเอง ก็คือเลขที่เหลือจากตั้งแต่หนึ่งถึงสิบ ต่อไปตัวอย่างที่สอง กำหนด universe เหมือนเดิมก็คือหนึ่งถึงสิบ แล้วก็กำหนดเซต A เซต B เซต C มาให้ แล้วก็ให้เราหา แล้วก็ให้เราหา A union B union C นะคะ พร้อมทั้งเขียนแผนภาพเหมือนเดิม เราก็เอาสมาชิกจากทั้งเซต A เซต B เซต C มาเขียนเรียงกันก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ไม่มีนะ เจ็ดก็ไม่มี แปดไม่มี มีเก้า แล้วก็มีสิบ โอเค เสร็จแล้ว อันนี้คือ A union B union C แต่ถ้าสมมุติให้เขียนแผนภาพใช่ไหม เราจะเริ่ม ถ้าเกิดเป็นสามเซต เราจะเริ่มเขียนจากตรงกลางก็คือ A sec B sec C ตรงกลางตรงนี้มีชื่อเรียกนะ เขาเรียกว่า A sec B sec C ส่วนตรงนี้เรียกว่า A sec B ตรงนี้เรียกว่า A sec C และตรงนี้เรียกว่า B sec C ถ้าวงกลมตรงนี้เรียกว่าวงกลม A อันนี้คือเซต A ต่อไปเป็นเซต B อันนี้เซต B และอันนี้เรียกว่าเซต C ส่วนวงสี่เหลี่ยมใหญ่ อันนี้เรียกว่า universe ถ้าบริเวณตรงนี้เรียกว่าอะไรเอ่ย ตรงนี้เรียกว่า A union B union C นะคะ อันนี้ช่องเจ็ดสีเนี่ยเป็น A union B union C ทั้งหมดนี้ แต่ถ้าตรงกลางเล็กๆก็ A sec B ย้ำอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ A sec B sec C แต่ถ้าเป็นข้างนอกล่ะ ข้างนอกช่องเจ็ดสี ข้างนอกวงกลมเขาเรียกว่าอะไร ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่า A union B union C prime เอาง่ายๆก็คือ ไม่เอา A union B union C นั่นเอง เพราะว่าในวงกลมตรงนี้เรียกว่า A union B union C ใช่ไหม แต่เราไม่เอาตรงนี้ เราเอาข้างนอก ก็เลยเอาชื่อ เอาชื่อตรงนี้มาแล้วก็ใส่ prime ให้เขา แปลว่าเอาตัวที่เป็นข้างนอกนั่นเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะเรียกว่าอะไร ตรงนี้แต่ไม่เอา A เอาข้างนอกที่ไม่ใช่ A ชื่อที่ครูแรงเงาอยู่เนี่ย อันนี้เรียกว่า A prime โอเคนะ เดี๋ยวจะมีแบบฝึกหัดให้ทำท้ายๆ ท้ายๆ ท้ายๆชีตเลย อันนี้ต่อไปมาดูตัวนี้ ให้เขียนแผนภาพ เริ่มจากตัวที่เซกกันทั้งสามเซต ซ้ำกันทั้งสามเซต มีตัวเลขอะไรที่ซ้ำกันทั้งสามเซตใน A B C น่าจะมีเลขสิบ อ่ะ สิบตัวเดียวเนาะ สิบกับห้า อ่ะ สิบกับห้า สิบกับห้า โอเค ก็เขียนห้ากับสิบลงไป จากนั้นมาเริ่มหา A sec B ก่อนเนาะ A sec B A กับ A กับ B ซ้ำกันมีเลขอะไรบ้าง มีห้ากับมีสิบ หมดแล้ว แสดงว่าตรงนี้เราเขียนไปหมดแล้ว แปลว่าตรงนี้ไม่ต้องเขียนอะไรนะคะ ต่อไปมาดูตรงนี้ อันนี้คือบริเวณที่ B กับ C ซ้ำกัน B กับ C ซ้ำกัน นอกจากเลขห้ากับเลขสิบที่เราเขียนไปแล้วมีเลขอะไรบ้าง สอง สาม สี่ เก้า ไม่มี ตรงนี้เราก็ไม่ต้องเติม ต่อไปหา A sec C ตรงนี้นะ ตรงนี้คือ A sec C นักเรียนก็ดูว่านอกจากห้ากับสิบที่ซ้ำกันมีเลขอะไรอีกไหม ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องเติมนะคะ ทีนี้นักเรียนก็มาดูตัวที่เหลือในเซต A ในเซต A เหลือเลขอะไรที่เรายังไม่เติม ตรงนี้เราไม่มีเราไม่ต้องเติมนะคะ ข้ามไปเลย ตรงนี้เหลือเลขอะไรบ้างในเซต A ที่เรายังไม่ขีด ก็คือหนึ่ง ต่อไปเซต B เหลือเลข สอง สาม เซต C เหลือเลข สี่ กับ เก้า เป็นอันเสร็จสิ้น อ่ะ ทีนี้เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนี่หว่า อ่ะ เหลืออะไรอีก เหลือตัวที่อยู่ข้างนอกวงกลมก็คือ A union B union C prime นั่นเองที่เรายังไม่เติม อะไรที่เรายังไม่เติมบ้างนักเรียนนับเลขหนึ่งถึงสิบไปเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เหลือหก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครบแล้ว โอเค จบลายเซ็นที่เจ็ดไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณที่ตั้งใจเรียนนะคะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ อ่า กูรักทุกคน บ๊ายบาย